สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคนจร ไทยแลนด์นะครับ คลิปนี้ก็เอา สาลีพ่วงนะครับ เอามาเปลี่ยนยางครับ ครับ
ทางนี้มันจะโต
น็อตน็อตเขา
เขาเคยเห็นบ่ครบ
น็อตฝั่งนี้เขาใส่มาไม่ครบ
มีสามตัว
เออมีอยู่สามตัวมั้ง เอาเอาแค่นี้ครับ ก็ใช้ ใช้ล้อใหม่ ใหม่สี่ล้อครับ ล้อหน้า ล้อหน้าฝั่งนี้สองครับแล้วก็ล้อหน้าฝั่งนู้นสองครับ ส่วนล้อหลังก็จะเป็นล้อเก่าครับ ล้อเก่าที่ซื้อมา เป็นยางเปอร์เซ็นต์นะครับ ใช้คู่กันไป ตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ โอ้ ลอยเลยครับ ล้อหลัง ล้อหน้ารับน้ำหนักอย่างเดียว ล้อหน้าใหม่ล้อหลังก็เลยลอยหรือเปล่า ฝั่งนี้ยังไม่ได้เอาลงหรือเปล่า ฝั่งนี้ยังอยู่บนไม้อยู่ครับก็เลยลอย ฝั่งนี้ซ้อนอยู่หรือเปล่าครับ ยังไม่ได้เอาไม้ออก ตอนนี้ก็เปลี่ยนเรียบร้อยแล้ว